โอ้โหปั๊บเปิดเบียร์ปั๊บ
เออไม่ใช่ธรรมดา
มันธรรมดาที่ไหน
เคยดูบ้างไหมตะเป้ดูเสียงซะก่อน เงียบเงียบงี้สงสัยถ่ายคลิปอีกแล้วนะ เล่นตะต้นอีกแล้วเนี่ย
มาครับพี่น้องครับลาบเนื้อครับลาบเนื้อ
กินลาบก็พอแล้ว นั่นแหละเอาใส่นู่นเลย ใส่ถ้วยใหญ่นี่เลย
เออ
เออใส่ถ้วยใหญ่นี่เลยนี่นั่นแหละถ้วยใหญ่ก็พอ นั่นแหละ
ไม่ใส่เลือด
เนื้อใส่ไปเลย เออ
มันต้องใส่เหรอ
เอาใส่ อันนี้เลย ลาบไปให้มันแบบนุ่มๆเลย
จริงเหรอ
แบบเดี๋ยวไปเก็บผักกันนะข้างบนนะ
นุ่มๆเลย
มาครับลาบเนื้อกันครับผม มื้อเย็นครับ แซ่บๆครับวันนี้แซ่บๆ เป็นตะยานเป็นตะยานแท้ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ มาครับวันนี้ลาบเนื้อครับ
ให้ลูกกินก่อนนะ
มายังเลือด พอแล้วนะ
แล้วแต่ชอบเลยครับ ชอบแบบโหดๆก็จัดให้แดงๆเลย
ดอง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 ตัวไหนดอง
จัดไป
ถ้าชอบแบบ
ดองดองดอง
นั่นก็พอดีพอดีก็ ประมาณนี้
อืม หน่อย
แดงอีกหน่อยก็ได้ สีสันมันจะได้ ดูแบบ
อืมหวานหวานเลย
หวานหวาน หวานเจี๊ยบ
โอ้ ได้ครับ สวยเลย โอ้ โห สวยมากเลย อันนี้ต้องอุ่นมันก่อนไหมเนี่ย
อะไรขี้เพี้ยเหรอ
อืม อืม
อ๋อดี
อืม อันนี้ข้างในเนี่ย
ข้างในผมว่าเอาไปลวก ลวกสักหน่อยดีกว่า
มันไม่ขาวเนาะ
มัน ไม่สดอ่ะ
อืม
ขี้ริ้วขี้ริ้วกับอะไรตับเหรอ มันไม่สดมัน
เนี่ยสองตัวเนี่ย อันนี้
ลวกหมดนั่นแหละ
เนี่ยนะนี่เลยเหรอ
แล้วแต่ลุงต้นแล้วแต่ชอบ
เนี่ยนี่ลวกมันก็ดีนะ
ลวกลวกหน่อยก็ดีแมงวันมันเยอะ
อืม
แมงวัน
อันนี้
นี่ตเอ ก็ไม่เห็นเลยเราไปเดินนะแต่แมงวัน
อืม
แมงวันตอมอยู่ มันไม่ได้สดสดคาเขียงเหมือนไอ้บ้านนอก
ใช่ครับมันแค่บ้านเราเนาะ
เออถ้าแถวบ้านนอกอะโอเคเลย
แต่ถ้าสดๆตรงนั้นได้น่าโอเคอยู่ครับ
โอ้กลิ่นก็แรงมากเลยอะ
มันไม่กลิ่นแรง
มาครับกินลาบเนื้อด้วยกันครับ ปกติ ทำกันหนึ่งเป็นกิโลกินไม่หมด ไม่อร่อยครับวันนี้ทำแค่ถ้วยหนึ่งพอ ก็บรรยากาศครับ กินทำกินกันอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ กลางซอยครับกลางซอย ลาบเนื้อกันครับ ลาบกันกลางซอยนะครับ เพลงเข้า อย่าโดนแบนอีก ยุงเยอะหน่อยครับวันนี้โหฝนตก เมื่อวานฝนตกวันนี้ยุงเยอะจัด พ่อครัวขึ้นไปเก็บผักชั้นบนนะครับ ปลูกผักไว้ชั้นบนนะครับ ปลูกไว้ข้างล่าง <coughs> น้ำท่วมครับน้ำขัง เราปลูกปกติเราปลูกไว้ข้างล่างครับ ฝนมา น้ำขังอยู่ในผักตายหมด เหลือแต่ต้นกล้วย พอแล้วลุงต้น น้ำเดือดแล้วออกเลย
ยังเดือดไปก่อน
เอาเหรอ มาลาบเนื้อมาลาบเนื้อ
มันรวมกันสี่ตัวเลยห้าตัวเลย รวมตัวกันหมดเลยต้นเอ้ยตัวนี้ดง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 เนี่ยตัวเนี้ย ต้นตัวไหนเอาใจตาต้นอ่ะ
เสมเลี้ยง
ดำใช่ไหม
เสมเลี้ยงลูกเลี้ยงยุงไว้เหรอ
เนี่ยตัวนี้ชอบนี่ชอบเรียนนี่
ไหน พี่รวยเหรอ
พี่รวยพี่รวย
พี่รวยชอบเข้ามาหา
ยากันยุงของปลอมหรือเปล่าเนี่ยไล่ยุงไม่ได้เลยเนี่ย
มันเป็นไปได้นะ
ยากันยุงหรือยาเรียกยุงเนี่ย
อย่าเรียกอยู่
ยุงเยอะจังเลยอ่ะ สวัสดีครับ มาครับวันนี้มากินลาบด้วยกันครับ
ลากมาไกล
ลาบเนื้อครับลาบเนื้อ
พี่รวยพี่รวย
พอดีลูกพี่
มันมาทางไหนแน่เนี่ย
<coughs> ลูกพี่มา จากมหาชัยครับหนีน้ำมาจากมหาชัย มหาชัยฝนตกหนักครับน้ำท่วมน้ำขัง3
เขาไล่มา
วันแล้ว
ตกทีเดียว น้ำท่วมแม่ง3 วัน ไม่ดูดก็ไม่แห้ง มันยาวอ่ะ เป็นกิโลอ่ะ
โอ้โหเลือดมันตกนี่เลย
นะ นู่นมีดมีนะหั่นหั่นเห็นไหมนะ มีดหั่นมีนั่นนั่นหินล่างนะเออ เราแบ่งแล้ว นั่นแหละ
เครื่องในลวกเรียบร้อยครับ
อ้าวเพลงหายไปไหนวะ เออ
มันคาวนะเนี่ย
เนี่ย ข่าวไหม
มันคาวมันต้องมีแนวแก้คาวไง
ไม่มีไม่มี
โอ้โห
รถไปที่ไปที่ไป ไป ไปหน่อยดิ ไป
กินอะไรไม่ได้
ไป วางหน่อย
อย่าเพิ่งเปิดเพลง เดี๋ยวผมโดนลิขสิทธิ์ <laughs> เก็บไว้ก่อน <laughs> ครับผม
เข้าได้
เป็นกำลังใจให้กันครับ
เออ
มากินลาบด้วยกันเด้อ เหมาะๆวันนี้นะลาบจิ้นงัววันนี้
อะไรครับ
ใส่เลย นั่นแหละ ใส่รถ
ยุงกะไหล
ยุงยุงยุง
นะ
อะไรยุงเยอะ
ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน เป็นกำลังใจให้กันนะครับ
อืม
ด้วยรัก ด้วยใจรัก2523เดี๋ยวกดติดตามนะครับ เดี๋ยวแคปไว้ก่อนเดี๋ยวลืม
อันนี้241ตั้งมันจะจุกนี้มันคือย่าง
งานเยอะนะพี่
นี่ แค่ผักอ่ะ200กว่าตัน แค่200ก็ตีสี่ตีห้าแล้ว ตีสี่
กลิ่นแรงมากอ่ะ
เฮ้ยยากันยุงไปทางไหนอ๋อไปทาง
มันไม่หอม มันไม่หอมมันสดๆคาเขียงบ้านนอกเราเลย
ไหนเนี่ยยากันยุง
ไปทางนู้น
นี่ก็ เราลวกเราต้องล้างน้ำแฟบแล้วเนาะโอ้ยล้าง
เสียบต้องมามาทางประตูเนี่ย
เกลือเนาะ
เออ พอแล้วมันจะถ่ายคลิปอะไรทั้งหนานี่ มันบอกเขาแล้ว เขาถ่ายแค่แป๊บเดียวเท่านั้น
กินใหญ่ไม่ได้ครับไฟไม่ค่อยดี
ไลฟ์สด
กินใหญ่ไม่ดี
ไม่ได้ถ่ายคลิปไลฟ์สด
อ๋อ
อันนี้ร้อนนะ อย่าไปโดนนะ
เอาเครื่องปรุงล่ะ ปรุงในบ้านเหรอ
อืม
หั่นนี่อันนี้นี่
นี่
ซอยผัก
ใส่นี่เลยเนาะ
นั่นแหละ ลงที่เดียวกันหมด
เอาเยอะเอาเยอะ
ใส่หมดนั่นแหละนั่นแหละ ผักเยอะๆกินผักเยอะๆมันดี
อันนู้นเนี่ยเหรอ
หรือไม่ใส่ก็ได้
เรียกว่า
มาครับมา ลาบจีนครับลาบจีนงัวครับ เหมาะๆเลย จัดกันกลางซอยเลยนะครับ
ไม่ใส่ใส่นี่เลย
พริกไม่มีเออ
ใส่เลยเหรอ
แต่นี่
ยุงกะหลายนะครับนี่ ยุงจาดหลาย
เดี๋ยวหาพริกลาบ
คือป่น
กินแบบไหน
มาครับ
จานเรื่องไงไทย
เหลือแต่ ไปหมด
จะเหนือหรืออีสานได้หมดครับ
อืม เข้าปากได้หมด
เออ แซ่บคือกัน
อืม
แซ่บคือกัน
กินเยอะ อืม กินเลย ทำไมมันกลิ่นเนาะ
มันไม่สด
เนาะ
มันไม่สด
ใช่
ไม่ใช่
ต้องไปซื้อตลาดเนาะตลาดบางน้อยเนาะ
อืม ใช่
อันนี้มันหลายวันเลย
บางทีเขาซื้อมาเขาซื้อมาแล้วมันมาแช่แล้วไอ้ความเย็นมันไม่ถึงอ่ะ
แช่ แช่ไว้ อืม
มันก็นี่แล้วมัน
พอมาวางขายก็ไปหมดแล้ว
ไม่เหมือนไปเอาคาเขียงเขาอ่ะ หวานเจี๊ยบเลย
กินเนื้อวัวเลยเนาะ
อืม
กินเนื้อวัวมันหอม
หอมจริงเนี่ยหอมเลยล่ะ
อืมหวาน
มาครับผมมากินลาบด้วยกันเด้อลาบเนื้อครับลาบเนื้อ อันนี้ยัง
กำลังดำเนิน อืม อย่างนั้น Khung nan tan pang sun.